สาธุชนบุตธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่สี่ก่อนที่จะพูดเรื่องอื่นขอแจ้งให้ทราบว่ารายการนี้เป็นรายการหนีบาปคือปฏิบัต,ตนนิตนหนีนรกหนีเปรตหนีสุรายกหนีสัตติริชานเพื่อท่าทำตนเป็นคนขี้ขลาดไม่ยามต่อสู้กับน,นรก ไม่ยอมต่อสู้กับความเป็นเปรตไม่ยอมต่อสู้ความเป็นอสุรกายาได้สตจฉานมีอารมณ์ต่อสู้ฝ่ายเดียวคืออย่างต่ำเป็นมนุษย์อย่างกลางนิดหน่อยเป็นเทวดาอย่างกลางสูงขึ้นไปหน่อยเป็นพรหมอย่างสูงสุดไปนิพพานเราต่อสู้กันแค่นี้ ยอมแพ้นนรกเปรตอสุรกายสัตว์นิรันรทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าไปอวดเก่งแกแกเข้าความสุขของเราไม่มีมีทางเดียวคือ,ค,อคือว่าแกทําให้ลงนรกฝ่ายเดียวก็รวมความว่าการปฏิบัติในช่วงนี้เราปฏิบัติเพื่อหนีนรกกัน การที่จะปฏิบัติหนีนรกมันมีได้หลายแบบหลายในการหนีนรกโชคราวนะ้ะไม่ดีชาตินี้ไม่ลงนรกถ้าเกิดไปใหม่ชาติต่อไปลงนรกอันนี้ไม่ดีเราไม่เอาเอาประเภทไม่ลงนรกไม่เป็นเปรตไม่เป็นสุรกายไม่เป็นสติฉันตลอดการตลอดสมัย ถ้าบาังเอิญจะต้องเกิดขึ้นมาเมาื่อไรเมื่อนั้นไม่ยอมลงอบายภูมิทั้งสี่แน่การที่จะพ้นได้แน่นอนก็ต้องปฏิบัติตามกระแสคำส่งสอนขององค์สมเด็จพระจินวนวรคือพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงแนะนําว่าถ้าต้องการไม่ลงนรกให้ตัดสังโยชน์ทั้งสามรายการให้พ้นไปจากใจ สัญญญรโยตุนสามรกายก็คือหนึ่งสกายทติฐิเอาอย่างเบื้องต้นไม่ใช่อย่างกลางแลนะอย่างปลายเอาอย่างง่ายๆเพราะเป็นบทโคสุาวิปัสสโกคือนึกว่าเขานึกว่าจะต้องไม่ตายอันนี้เราไม่เอาสกาญทติฐิคิดว่าไม่ตายแต่ความจริงมันต้องตายเรามีความรู้สึกตามความเป็นจรงิงว่าชีวิตนี้จะต้องตาย มันจะตายเมื่อไรเรายืนยันไม่ได้เพราะไม่ว่าผู้จะตายวันนี้สองวิจิกิจฉาสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้างวามธรรมของพระอริยสงฆ์อันนี้เราไม่เอาเราจะฝืนไว่ยอมรับรับถือความดีของพระพุทธเจ้าความดีงวามธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์ขอ้อที่สามศีลปตาบรามาธ เขาถือสินก็ผกกระโผลเป็นสินหัวเต่าหกมาผกเข้าผกออกกันนี้เราไม่เอาเราจะยอมรับนับถือและปฏิสัทบัตรสินได้ครบทุกข้อทุกปราการเค่ว่าก็มีสินห้าเป็นต้นถ้าแถมกำโบสิบได้หน่อยจะมีความสุขมากองค์สมเด็จพระผู้มีพระพาคเจ้าสงรัตราบุคคลไม่ประมาทในชีวิตคิดว่ามันอาจจะตั้งต้องตายวันนี้ไว้เสมอ ตั้งใจทําให้ดีเคยยอมรับนับถือพระพุทธเจา้าพระธรรมพระอริยสงฆ์และปฏิบัติตรงในสีลนี้ครบท้อนทุกประการอย่างนี้ทุกคนปฏิบัติได้อย่างนี้จะตายในชาติไหนก็ตามคำวาา่าใบยมุทงสี่มีนรกเป็นต้นไม่ไปแน่นอนอยิ่งนั้นขอสาวกของค์สมเด็จพระชินนวรทุกท่านที่รับฟังอยู่เวลานี้ ขอได้โปรดถ้าต้องการไม่ลงนรกก็ปฏิบัติไม่ยากก็มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตายตายคราวนี้หรือคราวไหนก็ตามเราไม่ยอมไปอบายภูมมยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ในความเต็มใจและปัญญาตั้งใจรักษาสินห้าครบทน ถ้าจะมีความสุขจริงๆรักษาคำบวชสิบก็บทนโดยจะมีความสุขมากเป็นคนสวยมากไปที่ไหนใครก็รักไปที่ไหนใครก็ชอบจะมีทั้งความสุขในชาตินี้และชาติหน้าก็เป็นการปฏิบัตินี้นระกก็พูดกันไว้แค่นี้สำหรับวันนี้ก็ยจะพูดถึงอารมณ์คิดฟุ้ง เมื่อตอนที่สามพูดถึงฟุ้งฟุ้งแล้วก็ลงนรกเป็นการฟุ้งของคนดีคนดีฟุ้งลงนรกไปคือปฏิบัติด,ดีปฏิบัติชอบพูดดีทำดีคิดดีมาตลอดเวลาแต่เป็นการบังเอิญอย่างยิ่งมาตอนปลายมาคิดไม่ดีนิดเดียวสิ่งก็ไม่ขาดจะปราโมทย์ในะพระไตสรสนาคมก็ไม่มี และมีความเคารพสามีเหมือนไม่ดายังลงนรกไปได้วันนี้เอาใหม่มาแก้ตัวกันใหม่เมื่อตอนที่สามก็เรื่องเขาผู้หญิงย่องลงนรกเดี๋ยวเดียวเจ็ดวันหลังจากนั้นเธอก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสติวโลกให้ความดีมีมากความชั่วนิดหนึ่งก็ลงนรกนิดหนึ่งด้วยความดีมีมากก็ไปเกิดเป็นนางฟ้า<ม>ใช้เวลามาก วันนี้ก็มาคุยกับบรรดาญาโยมพุทธบริษัทแล้วตอนที่ตอนที่สี่นี่นะอันนี้มันตอนที่สี่มาคุยกันถึงว่าคนที่คิดฟุง้งเขาว่าคิดฟุ้งในนิี่เขาคิดดีคิดอยากเป็นนางฟ้าคือคิดอยากเป็นเมียขอธเทมดาก็แล้วกันแต่ว่าท่านพวกนี้ก็ทําดี เมื่อทำดีแล้วก็คิดดีคิดทางเดียวอยากจะเป็นเมียของเทวดานี่ญาติโยมพุทธบริษัทที่นั่งอยู่นี่ที่เป็นสตรีเคยคิดบางไหมว่าอยากจะเป็นพัญญาของเทวดาคนใดคนหนึ่งทุกคนมองยิ้มยิ้มแล้วก็บอกว่าอยากจะไปไนิพพานอย่าลืมว่าเวลาที่พูดเนี่ย ไม่ใช่บันทึกเสียงอย่างเดียวนั่งคุยกันคุยกับบรรดาญาโยมพุทธบริษัทแล้วก็มองดูเวลาถ้าครบสามสินาทีก็สรุปพิทีเพราะว่าเวลาบันทึกเสียงจริงๆมันก็ไม่มีก็ต้องทำกันแบบนี้แหละก็คุยกันไปคุยกันมาแต่อะคุยเร็วเกินไปอย่างคุยธรรมดา มีคนที่เขาฟังเสียงทางวิทยุทางเทปจะฟังไม่รู้เรื่องก็ต้องพูดเป็นยังหวะจากคนแบบนี้บุคคลคนนี้พระพุทธเจ้าทรงยืนยันชื่อจริงๆก็ไม่รู้จักเหมือนกันรู้จักแต่ชื่อตามปฏิปทาของเธอคือการปฏิบัติของเธอแบบไหนเขาสมมติเชื่อแบบนั้น ขาให้ชื่อตามบาลีว่าปฏิปูชิกาซึ่แปลเป็นใจความว่าหญิงบูชาผัวปฏินี่ก็แปลว่าผัวปูชิกานี่แปลว่าการบูชาแปลตามบาลีว่าหญิงบูชาผัวเข้าใจว่าชื่อนี้พ่อแม่ไม่เคยตั้งมาตั้งแต่เด็กเกิดไปแล้วตั้งชื่ออีนูยังชื่อว่าคบแม่ เป็นหญิงบูชาผัวนะอันนี้ไม่มีไม่มีก็ตั้งต้องต่ำตามสัญลักษณ์ของเธอที่แสดงออกเนื้อความในบาลีเรื่องนี้ก็มีอยู่ว่าในสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมุทธเจ้ายังทรงพะชนอยู่เวลานั้นก็มีสาวิกาพระองค์สมสมเด็จพระบรมครูคำว่าสาวิกานี่คือสาวกผู้หญิง สาวกผู้ชายก็เรียกว่าสาวอ่าก็เรียกสาวโกสาวกถ้าผู้หญิงก็สาวิกาก็มาสาวกกัสาวิกาก็ตามก็แปลว่าผู้รับฟังเหมือนกันอย่าลืมนะบรรดาญาโยมพุทธบริษัทท,ที่นั่งที่นี่โปรดทราบคําว่าสาวกที่ของพระพุทธเจ้าจะเป็นผู้หญิงก็ตามจะเป็นผู้ชายก็ตาม คำว่าสาวกนี่แปลว่าผู้รับฟังพระพุทธเจ้าทรนทตัดแล้วว่าอคาตาโรตถาคต,ตาถา,าตถาคตเป็น,นเพียงผู้บอกเท่านั้นบอกแล้วเธอจะทํำตามหรือไม่ทําตามเป็นหน้าที่ของเธอตอนนี้เราทํำยังไงสาวกรับฟังแล้วก็ปฏิบัติตาม หญิงคนนี้มีมีฐานะเป็นสาวิกาคือผู้รับฟังพระพุทธเจ้าเหมือนกันหลังจากเกิดมาแล้วอายุเท่าไรบาลีบอกไว้เปล่าจำไม่ได้ญาติโยมพุทธบริษัทที่นั่งฟังก็โจอยกคิดว่าธรรมานี่เป็นผู้วิเศษวิโสมากเกินไปความจริงไม่มีอะไรวิเศษ ที่นำมาพูดนี่ก็นำมาด้วยความตามพระบาลีที่พระเจ้ทาทรงสอนมาพูดเท่านั้นไม่ใช่ความรู้ความสามารถของตัวเองและบางครั้งบางคราวก็ไม่ใช่บางครั้งอาจจะเป็นมากครั้งก็จําไม่ได้ครบถ้วนอย่างเมืองพาราณสีตอนที่สามนึกไปออกไปเฉยๆคราวนี้ก็นึกไปออกว่าปฏิบูชิกานี่ เกิดมายุเทไรแต่งงานก็จำไม่ได้เหมือนกันในชาติก่อนโน้นเธอแต่งงานแล้วทำบุญอะไรไว้บ้างก็ไม่ทราบอีกเหมือนกันตายจากความเป็นคนไปเกิดเขาไปเกิดเป็นพัญญาเขามาลาพาลีเทพบุตรมาลาพาลีเทพบุตรนี่ท่านอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึง ในสวรรค์เช้นดาวดึงนี่เขามีอายุหนึ่งพันปีทิพย์เรลือว่าบนสวรรค์เช่นดาวดึงนี้มีอายุพันปีทิพย์เป็นอายุไขแม่ว่าเทียบกับเมืองมนุษย์ร้อยปีของเราเป็นหนึ่งวันของดาวดึงสักเทวโลกสามสิบวันเป็นหนึ่งเดือนยสิบสองเดือนเป็นหนึ่งปีของเขาวันของเขานะ่ะร้อยปีของเราเป็นหนึ่งวัน แล้วก็เอาสามสิบคูณก็เป็นสามพันปีของเราเป็นหนึ่งวันเพราะโทษมันจะเลอะเทอะซะแล้วเอาร้อยปีของเราเป็นหนึ่งวันก็แล้วกันถ้าสิบวันของเขาก็เท่ากับพันปีสามสิบวันของเขาหนึ่งเดือนก็เท่ากับสามพันปีของเราแล้วก็สิบสองเดือนเป็นหนึ่งปีเหมือนกันวัดไปเถอะไม่กี่ปีมันษย์ก็ตามใจ อันนี้ไม่รู้เรื่องกรวมวความว่าเธอถึงกำหนดที่จะต้องจุติเคลื่อนจากความเป็นนา,าอยู่ไม่ได้แล้วหมดบุญจะต้องลงมาเกิดเป็นมนุษย์วันนั้นก็เป็นการพอดีที่ท่านมาลาพาลีเทพบุตรพาบริวารทั้งหมดแล้วพาพนลเมียไปเอาเขาโทษพาพัญญาไปด้วยไปเที่ยวสวนนันทวัน ขณะที่ไปเที่ยวสวนน่านตะวันอยู่นั่นพญญาที่เป็นนางฟ้าถึงเวลาจดติก็จุติลงมาเกิดเพื่อตายจากความเป็นนางฟ้าลงมาเกิดเป็นลูกมนุษย์เมื่อลงมาเกิดเป็นลูกมนุษย์แล้วคลอดออกมาแล้วไม่ทราบว่ากี่ปีเป็นสาวแล้วไม่รู้อายุเท่าไหร่จำไม่ได้ในบาลีตอนนี้เธอก็แต่งงาน แต่ว่าในสมัยนั้นนิยมบอกว่าอายุสิบหกแต่งงานก็สมมติว่าเธออายุสิบแต่งงานกัวกันตอนอายุต้องสมมติแล้วว,ว่าจําไม่ได้ถ้าจะวิ่งเขไปหาหนังสือเวลานิย่าโยมก็จะลคาคัญต่อมาเมื่อแต่งงานแล้วก็มีลูกอันนี้จําไม่ได้แน่นอนคิดว่าจะมีลูกประมาณห้าคน แล้วก็เธอก็อายุประมาณห้าสิบปีเศษเศษนิดนิดห้าสิบปีหน่อยหน่อยไม่มากก็เข้าไปอยู่ในสำนักพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือพระเจ้าทรงตัดเวลานั้นก็มีเมื่อฟังเทศจบเดียวก็ไม่ทราบว่าเป็นพระสวดาบันหรือเปล่าบาลีก็มาได้บอกอีกฟังเทศจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจบเดียวก็ มีความเลื่อมใสออกจากบ้านลาผัวลาลูกไปอยู่ในสำนักของพระพุทธเจ้าพอ,อไปอยู่ในสำนักพระเจ้าปฏิบัติความดีใกล้พระสงฆ์ใกล้พระพุทธเจ้าอุดมไปด้วยธรรมะก็เกิดมีอารมณ์อย่างหนึ่งที่เรียกว่าอนา,อาตีตังสิยานยานถอยหลังไปในอดีต เราทราบตนเองว่าก่อนที่เราจะมาเกิดเป็นมนุษย์เราเป็นพญญานามาลาภาลีเทพบทุตรบนสวรรค์ชั้นดาวประเดี๋สถิวโลกเวลานี้มาลาภาลีเทพบทุตรเึ่งพาเรามาเที่ยวในสวนนันทวันยังไม่กลับถึงที่ยังไม่กลับบ้านยังเที่ยวกันอยู่ที่สวนนันทวันเห็นืน่าบรรดาเต็นพุทธบริษัท ออกมาด้วยกันคนหนึ่งจุติคือตายจากความเป็นนางฟ้าลรามาเกิดเป็นมนุษย์มีสามีและมีบุตรดาอายุป่าก็ไปห้าสิปีเสร็จนิดแต่ว่าบนสวรรค์เชนดาวปดิงสถิวโลกมาเที่ยวกนิสุนนันทวันยังไม่กลับก็เรียกว่ายังไม่เต็มวัน เมื่อนามีความรู้สึกอย่างนั้นเมื่อเคยเป็นพัญญาเขามาลาภาลีเทพบุพตรเวลาทําบุญทุกอย่างเมื่อจบแล้วถึงอธิษฐาน่าขอบุญบารมีที่มาเป็นเหล่านี้จนบนโดนบันดาลเมื่อเวลาเขาพเจ้าตายให้ไม่ได้เป็นพันไปนเกิดในสนักของสามีโคเชย์นะว่าเมื่อเขาไปเจ้าตายจากชาตินี้ไปแล้วก็เกิดในสนักของสามี มีบอกว่าถ้าคอยเกิดเป็นพัญญาก็มาลาพาลีที่ประมุกหน้าก็จะมีเรื่องเรื่องที่จะมีก็คือว่าเรื่องเขาหาว่าบ้า <c oughs> นานก็มีความหลท์บอกแต่เพียงว่าขอบุญบาร,รมีส่วนนี้จนบรรดาเนี่ยเขาไปเจ้าไปเกิดในสนกของสามี <c oughs> บรรดาคนทั้งหลายและพระที่ฟังก็คิดว่าเธออยากจะกลับมาอยู่กับสามีใหม่ กับสามีคนเดียวที่เป็นมนุษย์ตายไปแล้วอยากจะกลับมาอีกเขาใจว่าสามีคงมีเสน่ห์ดีมากทำบุญครั้งไหลพัญญาอยากกลับมาเกิดอยู่ด้วยช่วยให้สามีที่เป็นมนุษย์มีความสุขไม่เออไม่หนูไม่หนูนี่มันตีจริงๆมีความรักเราแล้วเกินอยากจะกลับมาเป็นญพญาเราใหม่ ด้วยความจริงเวลานี้เธอแก่แล้วต้องห้าสิบเศษถ้าว่าเอินตายไปเวลานี้กลับมาเกิดใหม่เป็นสาววัยรุ่นอายุสิบสองสิบสามมอแต่งงานกับเราใหม่แล้วมันจะเก๋ก็ไปปัจจุบันนี้มากเธออาจจะคิดอย่าง,งนั้นหรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่ที่เป็นอย่างนี้ก็คนปากมากพูดไปเองอาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้แก่แล้วเนี่ยก็เลยอยากมีเมียสาวเป็นของธรรมดา และการปฏิบัติวิถากของพระในพระเธอเต็มใจทำทุกอย่างเวลาที่พระไปปฏิบัติจุดนี้ก็จับน้ำช้น้ำฉันปูอสนะทุกอย่างพระศสษ็จก็ทำงานทุกอย่างเพื่อพระมีความสุขพระพุทธเจ้าเทก็ตั้งใจฟังพระปฏิบัติตามธรทำคำสั่งสอนด้วยความเคารพ <c oughs> กำลังบุญมีมาก แต่ความจริงอยู่ใกล้องค์สมเด็จพระพุทธมีพระภาคก็น่าจะคิดว่าการตายคราวนี้อยากจะไปนิพพานแต่นางไม่เอาอย่างนั้นย่อมเป็นนึกว่าการตายคราวนี้ถ้าตายเมื่อไรขอไปเกิดในนักของสามีแล้วก็เป็นความจริงหลังจากเธอตายมาอายุห้าสิบปีสีปีเศษหน่อยๆ ตายจากคนปั๊บก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสถิวโลกไปถึงที่นั่นก็เป็นนางฟ้าสวยสดตามเดมิมความจริงได้บนเพิ่มใหม่อาจจะสวยกว่าเก่าก็ได้เ็าอยู่กับองค์สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจา้าเมื่อขึ้นไปแล้วก็เข้าไปหาสามีไปหามาลาพาลีเที่บตร ท่านมาลาพารีเทพบุตรเห็นข้าวก็ตกก็แปลกใจถามว่าพักกินนี้ดูก่อนน้องหญิงเออนี่ตั้งแต่เช้ายันเที่ยงเนี่ยเธอหายไปไหนนะฉันมองไม่เห็นเธอเลยตั้งแต่เช้ายันเที่ยงโอ้โหป้าก็ไปห้าสิบปีเศษโหยังคลำกุกกักุกกกคิดว่าเช้ายันเที่ยง นางฟ้าคือปฏิปูจิกาก็กลับเรลี่ยนให้ทราบว่าสามีข้าแต่นายคำว่าสามีเนี่ยเขาไม่ได้แปลว่าผัวนะคำว่าผัวจริงๆตามภาษาบาลีคือปฏติไอปอเป็ดตอเต่าสลีปอเป็ดเลือกปอปลาปอเป็ดเลือกปอปลาก็ตามปอก็แล้วกันแล้วก็ตอเต่าสลีปติตัวนี้เขาแปลว่าผัว แต่สามีนี่ก็แปลว่าหนายหรือเจ้าของอาจจะแปลอย่างอื่นอีกก็ได้แต่ทำามก็เรียนมันน้อยเรื่องบาลีาาาาเทวถานเทวถานเทวว่าตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงเธอหายไปไหนเธอก็กราบเรียนให้ทราบตามความเป็นจริงว่าความจริงตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงเนี่ยไม่ได้ไปไหน หมดบุญต้องจุติคือตายจากความเป็นนางฟ้าไปเกิดเป็นมนุษย์มาลาภาลีที่โทเตฟังก็บอกดิเธออย่าล้อฉันเล่นนะอะไรเธอจะไปเกิดเป็นมนุษย์ยังไงตั้งแต่เช้ายันเที่ยงโผลกับมาใหม่นี่มันเป็นตามเป็นความจริงไปไม่ได้นางก็ยืนยันว่าจริงเจ้าค่ะ ฉันจุติคือตายจริงๆจ,จากความเป็นนางฟ้าเพราะหมดบุญ <c oughs> หลังจากนั้นก็ไปเกิดเป็นมนุษย์เป็นผู้หญิงแล้วก็แต่งงานมีลูกห้าคนโดยประมาณนะจำบาลีไม่ได้นิยมจะไปเปิดภาษาบาลีอ่านนวบอกมันไม่ตรงหาพระโกหกก็ไม่ได้โกหกก็จำไม่ได้ประมาณว่ามีลูกห้าคน อายุเนี่ห้าสิบปีเศษแน่คงเศษไม่มากแล้วหลังจากนั้นพบองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคคือพระพุทธเจา้าทำบุญกับท่านเวลาทำบุญอธิษฐานขเขาก็เกิดว่าตายจากความเป็นคนมาเกิดในสนักของท่านวันนี้ฉันตายจากความเป็นคนแล้วก็มาสูบสนักของท่านตามที่ตั้งจิตอธิษฐานไว้ กับการทำบุญในองค์ศาสนะขององค์สมเน็จพระจอมไตรมาลาพาลีเทพบุตรท่านเป็นเทวดาท่านมีร่างกายเป็นทิพย์ท่านมีรมใจเป็นทิพย์คนที่เป็นเทวดาได้ต้องมีความดีสองอย่างประจำใจคือหนึ่งฮีริความละอายต่อความชั่วอายความชั่วไม่ยอมทำ ไม่ยอมทําความชั่วต้องต่อหน้าคนและรับหลังคน <c oughs> ไม่ว่าในสถานที่ใดทั้งหมดขึ้นเจ้่ความชั่วไม่ทําโอตตะปะเกรงกลัวผงความชั่วใจผลเป็นทุกข์ในเมื่อคนจิตสะอาดแบบนั้นจิตใจก็เป็นทิพย์ร่างกายก็เป็นทิพย เมื่อปฏิพูริกาพัญญาของท่านกล่าวอย่างนั้นท่านก็ใช้อารมณ์ไปทิพตด,ดูก็ทราบเออจริงนะฉันก็เผลอไปนะไม่ได้สังเกตว่าเธอจะไปไหนก็คิดว่ามีการด้วยเร,งเริงบันเทิงใจสนุกสนานหรือมาหาฉันตั่งแต่เช้าอย่างเที่ยง ที่เธอตายจากความเป็นเทวดาจริงๆไปเกิดเป็นคนเป็นมีพักมีสามีมีบุตรธิดาแล้วก็ตายกลับมาจริงๆท่านมาลาพาลีท่านผมก็ถามว่าเวลานี้มนุษย์มีอายุไขเท่าไหร่คาว่าอายุขยนี่หมายว่าอายุถึงที่สุดแต่คนอาจจะเกินที่สุดไปหน่อยก็ได้ตายต่ำกว่าที่สุดก็ได้ครบที่สุดพอดีก็ได้เกินก็ได้ แต่ที่ว่ามีความสําคัญในที่สุดของชีวิตถามว่ามีอายุไขเท่าไหรนางนก็ตอบว่าเวลานี้อายุมนุษย์มีอายุไขัยร้อยปีเจ้าค่ะท่านถามว่าเธอไปเกิดนี่มีอายุเท่าไรนายนก็ตอบว่าฉันมีอายุห้าสิบปีเศษนิดนิๆเจ้าค่ะแต่วันนี้ห้าสิบปีเศษนิดๆที่นี่แค่เที่ยงวัน ท่ก็ถามว่ามนุษย์มีอายุน้อยเท่านี้หรือท่านก็ลืมท่านเป็นเทวดาเช่นนั้นท่านมาลาภาลีเทพบุท่านเป็นเทวดาเช่นนั้นลืมอายุของมนุษย์ลืมวันเดือนปีของมนุษย์มันสั้นเหลือเกินนา่นก็ตอบว,ว่ามีห้าสิบปีเศษที่เขาเที่ยงวันท่านก็ถามว่ามนุษย์มันมีอายุน้อยอย่างนี้ มีความไม่ประมาทคือตั้งใจสร้างความดีและมีความประมาทอยู่มากนางก็ตอบว่ามนุษย์ส่วนใหญ่มีความประมาท <c oughs> ไม่ค่อยจะตั้งใจทำความดีคิดว่าชีวิตของตัวนี้จะไม่ตายมาลาพาลีที่หูพอฟังธนิไซก็สนดใจอย่างยิ่งได้เลสุดเมื่อหมดวันเวลา ก็พากันกลับเข้าไปสู่วิมานสำหรับในด้านเมืองมนุษย์บรรดาท่ทนพุทธบริษัทบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายฟังคำของนางปฏิปูชิกาเมื่อเส็จเจกการฟังเทศสัจเจกการทำบุญก็ขออีิฐานว่าขอ,อบุญบุูสนี้จงนด,นดนบรรดาลให้ฉันไม่เกิดในสนักของสามีของฉัน เมื่อน,นางตายพระมีความรักเธอมากถือบางองค์ที่เป็นปุถุชนถึงก็ร้องไห้พระอริยเจ้าก็สลดใจที่อ่อความตายเป็นของธรรมดาแต่เลี่นได้เธอนิด,น,ดนิดที่เธอทํากิจด,ดีมากเลยจะดีมากต้องจากไปหาคนดีอย่างนี้เดยได้ยากหน่อย ต่างคนต่างก็ไปฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสำหรับพระที่เป็นบุตรชนพระอ,าาอริยเจ้าไม่สงสัยรู้เรื่องแล้วถ้าพระที่เป็นพระุชนก็ไปฝ้าองค์สมเด็จพระปฏิแก้วถามมันนางปฏิบุญกาตายแล้วไปเกิดที่ไหนสมเด็จพระจอมใจก็บอกว่าไปเกิดตามความตามที่เธอต้องการ เธอที่ถานว่าเขาไปเกิดแตสำนักของสาม,มีเธอก็ไปเกิดแต่สำนักของสาม,มีพระพูนั้นเทิ้ยงเวลาไปนิดหน่อยคิดว่าถ้าคนเข้าท้องเวลานี้ยังไม่มีความรู้สึกพอเวลาเรื่องล่วงไปสักสองสามเดือนก็ไปบ้านของสาม,มีเขานามปฏิภูจิกาถามว่าผู้หญิงที่นี่มีใครตั้งคันบ้าง เมื่อเอินบ้านนั้นเวลานั้นยังไม่มีใครมีท้องยังไม่มีใครจะมีลกูกเขาตอบว่าไม่มีใครตั้งครรเจ้าค่ะยิย่งกลับมาหาองค์สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้าใหม่บอกตนบอกว่าเวลานี้ที่บ้านนั้นยังม่มีใครตั้งครนนางปฏิพิกายังไม่ไปเกิดแน่สมเด็จพระผู้มีพระพาคเจ้าเึงทรสนตรัสว่าพิกเวดูก่อนพิสุทังไล ไม่ใช่เธอต้องการเกิดในสนักสามีในความเป็นมนุษย์เธอเป็นเมียก็มาลาภาลีเทพบุตรก่อนจะมาเกิดเป็นมนุษย์นี่เวลานี้เธอไปเกิดเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสติวนโลกแล้วนี่ละบรรดาแทนพุทธบริษัทคนที่เมียลงมฟุ้งที่ฟุ้งในด้านดีก็มีอย่างปฏิปริกานี่ฟุ้งขาก็เกิดในสนักของสามี ถ้าอาการพุ่งแบบเพจนี้ถ้าจยากคิดกันไปก็ไปอธิษฐานบารมีนั่นเองอธิษฐานบารมีก็ตั้งใจปักใจว่าขอทําบนโลศนี้ส่งไปที่นั่นเครื่องความประการตั้งใจได้คิดไว้และปักใจว่าที่ไหนได้ชอบใจที่ใดเมื่อคนตายแล้วเมื่อไรก็จะไปเกิดที่นั่นท,ทันทีเรื่องนี้นอกจากเรื่องของนางปฏิปุจการแล้วก็ยังมีเรื่องอื่นต่อไป บรรดาแตนพุทธบริษัททหลายฟังเรื่องเบาๆในตอนที่ห้าเป็นตอนที่หกต่อไปสําหรับวันนี้มองดูเวลาก็หมดแล้วบรรดาแตนพุทธบริษัทหลายจําต้องลาก่อนขอ,ขอความสุขสวัสดิพสสดด์พิพัฒน์มงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาแทนพุทธสาวนิกชนผู้เป็นสาวก้องสมงเด็กปัญญาวรผู้รับฟังเวลานี้ทุกท่านสวัสดี